นึ่งปลานิลใหญ่ ใหญ่ โอ้ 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 เคิ่งหนึ่งพุ้นล่ะ นี่เคิ่งหัวอยู่พี้ ใหญ่หลาย บ่หวิด บ่หวิด แจ่วปลาแดกแซ่บๆ ตำเครื่องกันพี่น้อง ตะไคร้ รากผักชี กระเทียม หมักไว้ก่อน จักชั่วโมงหนึ่งค่อยนึ่ง แซ่บๆ หอมๆ หมักครับ เครื่องที่ตำของหั้นละ คลุกเคล้าลงไป <coughs> ซีอิ๊วขาว สีนัวๆ เนี่ยมันจั่งแซ่บ รสดีสักหน่อย นัวๆ เนี่ยมันจั่งแซ่บ น้ำปลาสักหน่อย นัวๆ เนี่ยมันจั่งแซ่บ อูมามิสักหน่อย นัวๆ เนี่ยมันจั่งแซ่บ ใบมะกรูด หอม เฮ็ดนัวๆ เนี่ยมันจั่งแซ่บ เพิ่มซอสหอยอีกนิดนึง เพื่อความกลมกล่อม โอเค หมักถิ่มไว้ก่อนจักชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวมื้อแลงนึ่ง ปิ้นเรียบร้อย เดี๋ยวเข้าตู้เย็นไว้ก่อน ชั่วโมงหนึ่ง ได้เวลานึ่งนะครับ นึ่งสัก 20 นาที เดี๋ยวค่อยเอากะหล่ำใส่ กะหล่ำเอาไปใส่ทีหลัง มันสิสุกโพด ผักลงไป ปิด นึ่งต่อ เรียบร้อยครับ โอ้ย ปลาเหลือเคิ่งโตครับพี่น้อง ถ่ายบ่ทัน ลืม ตักไปให้แม่เฒ่าเคิ่งหนึ่ง โตใหญ่ มันโตใหญ่ กินบ่เบิดหรอกครับ แจ่ว แจ่วปลาแดก คัก